สวัสดีครับ สวัสดีสาวๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับอัง Makeup Artist นะครับสำหรับสาวๆนะคะที่กำลังเล็งหาลุคหรือว่าธีมแต่งหน้านะคะผมให้เข้ากับช่วงเทศกาลซัมเมอร์ปี 2021 ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าวันนี้อังนะคะผมจะมีเทคนิคการแต่งหน้านะคะแล้วก็ลุคสไตล์การแต่งหน้าให้ตรงกับธีมซัมเมอร์ปีนี้นะคะไม่ให้ตกเทรนด์ยังไงนะครับผมธีมซัมเมอร์ปีนี้สาวๆอยากรู้ว่าเป็นลุคแบบไหนนะครับไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับก่อนที่เราจะมาแต่งหน้ากันนะครับเราก็จะต้องมาเตรียมผิวกันก่อนนะคะเตรียมผิวเพื่อที่จะบำรุงหน้านะคะเพื่อที่จะให้ Makeup ของเรานั้นติดทนนานมากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเป็น Mineral Water Spray นะครับของ Gino McRae นะครับเพราะจุดเด่นของเขาเนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้านั้นดูชุ่มชื่นนะครับผม ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งนะคะแนะนำต้องมีครีมบำรุงด้วยเพื่อที่จะให้ Makeup ของเรานั้นดูติดทนนานมากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาจะไปปรับผิวให้มันดูชุ่มชื่นในระหว่างวันด้วยนะ Donkey Milk Reborn นะครับ Essence ตัวนี้นะคะใช้ก่อนแต่งหน้าจะทำให้แต่งหน้าและเครื่องสำอางติดชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้ด้วยแล้วเขาบอกว่ามีนวัตกรรม
อืม
Neo Oxy นะจะช่วยในเรื่องของแบบว่าเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวผิวเนี่ยจะดูกระจ่างใสลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะ
อืม อืม
Day and Night Cream ของ Donkey Milk เหมือนกัน Beauty Idol กันแดดวันนี้นะครับเราจะเป็นกันแดด Beauty Idol ที่เป็นกันแดดเนื้อน้ำนะครับตัวนี้สามารถป้องกันได้ทั้ง UVA UVB SPF 50 PA 4 บวกเลยนะครับแล้วป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอได้
ส่วนตัวนี้ชอบครีมกันแดดที่เป็นเนื้อน้ำอยู่แล้วนะ
ใช่
เพราะว่าทาแล้วมันไม่รู้สึกว่าหนักหน้า
ใช่จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนของการเตรียมผิวนะครับก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าไปเที่ยวซัมเมอร์กันนะครับปีนี้นะครับเขาบอกว่าสีส้มกับสีฟ้ามาแรงวันนี้เราก็เลยแบบว่าเอาลุคแบบสีส้มๆแปลงโฉมน้องน้ำของเรานะครับให้กลายเป็นสาวซัมเมอร์สาวแบบว่าไปเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับเราก็ต้องลงรองพื้นด้วยเนาะรองพื้นที่อังเลือกใช้วันนี้นะครับเป็น
อืม
Gino McRae Foundation SPF 15 PA บวกๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นรองพื้นสูตร liquid นะครับเทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะทำให้หน้าของเราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นบางท่านเนี่ยอาจจะเลือกใช้เป็นฟองน้ำก็ได้นะครับในการเกลี่ยรองพื้นแต่สำหรับอังเนี่ยอังจะถนัดในเรื่องของการใช้แปรงเนาะแล้วก็ค่อยมาตบรองพื้นที่หลังมันก็จะทำให้รองพื้นนั้นแน่นขึ้นเหมือนกัน
เรารองพื้นตัวนี้มีกี่เบอร์
ตัวนี้มี3เบอร์ค่ะ
อืมให้เลือกกันไปเลยสามโทนสี
ใช่ 3โทนสีมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3อย่างต่อมานะครับขาดไม่ได้เลยวันนี้เราแต่งเป็นแบบโทนส้มๆเนาะเราก็จะเลือกใช้ ลิปสติกเนี่ย1แท่งสามารถทาได้ทั้งปากทาได้ทั้งแก้มทาได้ทั้งตาเลยทีเดียวนะคะตัวนี้เราจะเริ่มจากลิปสติกตัวนี้นะครับเราจะเอามารูดแก้มมันก่อนนะครับ แตะไปเลยจ้ะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะหน้าเราจะมีความเป็นฉ่ำๆนิดนึงแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยแหละครับตามเดิมเลยนะครับค่อยๆ tap เราจะรูดแก้มเนี่ย ไม่ต่ำกว่าปีกจมูกเนาะเราจะเอาแค่ประมาณนี้นะครับถ้าต่ำกว่าปีกจมูกแบบแก้มของเรามันจะต่ำเกินไปนิดนึงนะครับเราก็ค่อยๆ tap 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 ไปนะครับ เป็นไงฮะดูมีความเป็นแบบว่า
ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา
มีชีวิตชีวานิดนึงนะครับต่อมาเราก็จะใช้ลิปสติกแท่งเดิมเนี่ยแหละนะครับทาไปที่เปลือกตาก่อนที่เราจะมาลงแป้งกันนะครับเราทาตรงนี้ให้เสร็จเลยเพราะตัวนี้เป็นเนื้อครีมใช่ไหมเราก็จะลงให้เสร็จสรรพไปเลยซะเรียบร้อยนะครับตาบนนะฮะ เป็นไงต่อมานะครับผมเราก็จะมา set up รองพื้นแล้วก็ที่เรารูดแก้มแต่งตาไปนะครับวันนี้เราจะมา set up รองพื้นด้วยการใช้แป้งทองคำสับทุก feel ไม่วอกไม่ลอกไม่ลอยของ Beauty Buffet ของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ซึ่งเป็นแป้งอันดับหนึ่งจริงๆถ้าพูดถึงแป้งทองคำนะครับก็ต้องถึงพูดถึง Beauty Buffet พูดถึงแป้งอันดับหนึ่งของ Beauty Buffet ก็ต้องพูดถึงแป้งทองคำนะครับตัวนี้ไม่วอกไม่ลอกไม่ลอยแป้งทองคำเราทำออกมาด้วยกันทั้งหมด4เฉดสีนะครับวันนี้อังเลือกเป็นเบอร์01เพราะว่าน้องน้ำของเราล้างน้ำแบบค่อนข้างที่จะผิวขาวเนาะเราก็จะเลือกเป็นเบอร์01นะครับแล้วก็เวลาเราลงแป้งนะครับเราก็จะใช้แปรงตัวนี้นะครับนี่แปรงตัวนี้เป็นตัวที่จะแบบ touch up รองพื้นเสร็จเบาๆพอนะครับไม่ต้องหนามากนะครับเราก็จะเลือกค่อยๆ tap ไปค่อยๆ tap นะครับอย่าเพิ่งถูนะครับอย่าเพิ่งแบบว่าเกลี่ยไปเลยอย่างนี้นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะทำให้รองพื้นของเราที่เรา ทาลงไปรอบแรกอาจจะเป็นเส้นนะครับหรือบางโซนอาจจะหลุดออกไปได้นะครับเราก็จะเลือกทัชเบาๆแบบนี้ ต่อมานะครับเราจะมาปัดแก้มกันนะคะปัดแก้มวันนี้นะคะอังเลือกใช้เป็น Trio Cheek Palette ของ Beauty Buffet นั่นเอง1ตลับได้ถึง3เฉดสีเลยนะครับสำหรับ Trio Cheek Palette ตัวนี้นะคะแล้วก็สีเนี่ยวันนี้เราเลือกเป็นเบอร์02เนาะเป็นเบอร์2สีก็จะออกเป็นส้มๆแบบนี้
สีน่ารักมาก
สีน่ารักวันนี้เราแต่งเป็นส้มๆไงเนาะ
แอบเห็นสีตรงกลางมีแบบความวาวๆด้วย
ถูกต้องสีกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าออก shimmer นิดนึงใช่ไหมครับค่อยๆ
อืม
tap ไปตรงนี้บริเวณโหนกแก้มนะครับ ยิ้มก็ได้ยิ้มขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะแบบว่าเห็นเป็น Apple Cheek ขึ้นมานะครับนอกจากเป็นปัดแก้มแล้วนะครับสาวๆสามารถมาแต่งตาได้ด้วยนะหนึ่งตลับคือครบสูตรมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะอ่ะนะเราจะใช้แปรงนะครับใช้เป็นอันนี้นะครับ contour brush นั่นเองนะฮะค่อยๆ tap ตัวนี้ ไปที่เปลือกตาด้านบนได้เลยนะครับ tap ไปได้เลยนะฮะ เวลาเราเกลี่ยสีนะครับเราก็เอาแปรงตัวนี้ใช่ไหม tap ลงไปแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อย contour เป็นแบบวงกลมแบบนี้นะครับเป็นแบบวงกลมแบบนี้ เวลาเราเกลี่ยสีเราก็เกลี่ยเป็นวงกลมนะครับสีจะได้ฟุ้งสวยงามนะครับ อ่ะทีนี้มองบนนิดนึงค่ะมองบนนะคะหางตาล่างนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราลงแป้งไปแล้วปัดแก้มแต่งตาไปแล้วนะคะขาดไม่ได้เลยนะครับเราก็ต้องเขียนคิ้วนะคะวันนี้นะอังจะเลือกใช้เป็นเขียนคิ้ว2แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น Brow and Liner Kit นะครับจะเป็นเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะในนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4เฉดสีเลยนะครับเห็นไหมตัวนี้ข้อดีของเขาสามารถเขียนคิ้วได้แต่งตาได้สามารถทำเป็นอายไลเนอร์ก็ได้ด้วยนะเพราะในนี้เขาจะมีแปรงให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เป็น Gino McCray The Professional Makeup Triangular Brow Pencil เป็นดินสอเขียนคิ้วหัวตัดนะครับเราจะมาเริ่มเขียนคิ้วด้วยการใช้ดินสอก่อนนะครับเราจะวาดโครงคิ้วกันนะครับเทคนิคการเขียนคิ้วง่ายๆนะครับเราจะวาดเส้นล่างก่อนเนาะ เห็นไหมครับเราจะได้ในเรื่องของทรงคิ้วนะครับหรือว่าท้องคิ้วแล้วนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับเราจะมาใช้สีที่เป็นสีฝุ่นกันนะครับเป็น Brow and Liner Kit ชีวิตดีดีนะครับเราจะใช้เป็นแปรงตัวนี้นะครับเป็น Brow Brush นะครับตัวนี้ ใช้สีนี้เลยเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับสีกลางๆนะครับค่อยๆเริ่ม blend ไปเลยนะครับ และอีกหนึ่งเทคนิคนะครับถ้าสมมติว่าสาวๆเนี่ยถ้าดัดขนตาแบบนี้แล้วขนตาหางตาไม่ขึ้นใช่ไหมครับให้น้องๆนะครับมองไปที่ ดั้งตัวเอง มองไปที่ดั้งตัวเองอ่ะหนูมองไปที่ฝั่งนู้น แล้วทีเนี้ยตาเราจะเปิดใช่ไหมครับเราก็ค่อยตัดหางตาแบบนี้ นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นก็ได้นะครับเห็นไหมครับหางตามันก็จะเปิดทั้งสองด้านเลยต่อไปนะครับเราจะเป็นการปัดมาสคาร่านะครับตัวนี้ให้สาวๆมองต่ำนะครับแล้วเราก็เริ่ม จากที่โคนขนตาก่อนนะครับ ปัดเราจะเน้นที่โคนก่อนเนอะให้โคนขนตามันตั้งนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปัดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆลิปสติกแท่งเดิมสามารถทาแตะตาได้แก้มได้ปากได้ดูสิเวอร์ไหมนะครับนะครับเราก็เลือกที่จะทาด้านในก่อนนะ ทาไปเลยด้านในนะครับ เห็นไหมครับก็จะดูเป็นแบบว่าปาก ส้มๆนิดนึงเป็นไงบ้างครับเห็นไหมครับ finish look ออกมาแล้วหน้าก็จะดูเป็นแบบว่าฉ่ำๆนิดนึงใช่ไหมครับตาก็จะเป็นออกส้มๆแก้มส้มๆปากเป็น ombre ส้มๆแบบนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับ สาวๆนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ว่าซัมเมอร์ปีนี้นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะแต่งเป็นลุคไหนดีนะครับ เป็นส้มออกซัมแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ หน้าผมแบบนี้สามารถเอาไปทำได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งช่อง Beauty Buffet Shop ของเรานะครับอังและทีมงานของ Beauty จะมีเทคนิคนะครับ การใช้สินค้า การดูแลผิวพรรณนะฮะมาให้สาวๆ ที่รักในความสวยความงามกันแน่นอนเลยนะครับผม และพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Beauty Buffet ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้อังและน้องน้ำนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย